สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูกันนะครับว่าเราจะเลือกสีผนังอย่างไรให้ถูกโฉลกกับดวง ให้รุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลตามหลักฮวงจุ้ย เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ การเลือกสีผนังให้ถูกต้องกับหลักฮวงจุ้ย คนเรามีความเชื่อว่าจะทำให้คนในครอบครัวมีชีวิตดีที่ดีขึ้น เป็นการเปิดรับสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิต จะทำให้ดวงของเราดี และอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญ นอกจากการทำสีผนังให้เหมาะกับดวงของเรา ก็คือการเลือกทิศเลือกทาง เพื่อเปิดรับดวง เปิดรับโชค วันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าดวงของคุณควรใช้สีไหน ควรหันไปในทิศทางไหนกัน เริ่มกันที่สีแดงและสีชมพูนะครับ โดยสองสีเนี้ยจะเสริมในเรื่องของการงานให้ดียิ่งขึ้น ในเรื่องของมิตรภาพ การยอมรับจากคนรอบข้าง ความมั่นคง แล้วก็ในเรื่องของ passion ก่อนไปทำงานจะทำให้เรารู้สึกว่าตื่นตัว แล้วก็สีเนี้ยจะเหมาะกับทิศใต้ตะวันออกเฉียงใต้และตะวันตกเฉียงใต้จะได้รับประโยชน์มากที่สุดครับ ต่อมาเป็นสีเหลืองและสีเบจนะครับ สองสีนี้จะส่งผลให้ความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวกับนอกบ้านเป็นไปอย่างราบรื่น สองสีนี้แสดงถึงความอุดมทางปัญญา ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง การงานการศึกษาของเราจะดีขึ้น โดยสีนี้จะเหมาะกับทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ตะวันตกเฉียงใต้ ตะวันตกเฉียงเหนือครับ ต่อมาเป็นสีน้ำตาลนะครับ สีนี้เป็นสีที่แสดงถึงธาตุต่างๆของโลก ให้ความรู้สึกมั่นคงในชีวิต มีความแข็งแรง ปลอดภัย และร่างกายแข็งแรง เป็นสีที่ให้ความรู้สึกว่าสงบร่มรื่น การตกแต่งบ้านด้วยสีนี้จะทำให้บ้านร่มเย็น สีนี้เหมาะกับการใช้งานในทิศใต้และทิศตะวันออกของบ้านนะครับ สีเขียว สีม่วง สองสีนี้จะส่งเสริมให้คนในบ้านมีสุขภาพที่ดี อายุมั่นขวัญยืน และมีความมั่งคั่งร่ำรวย เป็นสีที่แสดงออกถึงความเจริญเติบโต ความผ่อนคลาย และยังเป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นใหม่ และการทะเยอทะยาน ส่วนสีม่วงเป็นตัวแทนของความมั่งคั่ง ความเจริญรุ่งเรือง เป็นตัวแทนของจิตวิญญาณอันผ่องใส สองสีนี้เหมาะกับทิศเหนือ ทิศตะวันออก และตะวันออกเฉียงใต้ ส่วนสีฟ้าเป็นตัวแทนของความผ่อนคลาย ทำให้ความสมดุลภายในบ้านหลังนั้นดียิ่งขึ้น สุขภาพจิตของคนภายในบ้านจะดีขึ้น ลดความเครียด และทำให้ใจเย็นลง ทำให้บ้านร่มเย็น ไม่เป็นทุกข์เป็นร้อน สีฟ้ามีความเกี่ยวข้องกับธาตุไม้และธาตุน้ำ ทำให้ดวงของการเจริญเติบโต หน้าที่การงาน และสุขภาพร่างกายดีขึ้นด้วย สีนี้เหมาะกับทิศเหนือ ทิศตะวันออก และทิศใต้ ส่วนสีสุดท้ายนะครับ เป็นสีขาว จะทำให้บ้านของเรานั้นสดใส เป็นสีของความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ เป็นตัวแทนของความโปร่งใส ซึ่งหากเราใช้สีนี้ในบ้านจะให้ความรู้สึกจิตใจเราผ่องใส แล้วก็รู้สึกผ่อนคลาย ฟื้นฟูเยียวยาจิตใจที่เราอาจจะเผชิญกับปัญหาต่างๆ ที่เข้ามาทำให้จิตใจเราหมองหม่นได้ครับ และสีขาวยังเป็นสีที่เกี่ยวข้องกับธาตุเหล็กอีกด้วย รวมไปถึงยังเป็นสัญลักษณ์ความชัดเจนความแน่นอน และยังเป็นสีเดียวที่เกี่ยวข้องกับหยาง ซึ่งแสดงถึงความเปิดกว้างและความกว้างใหญ่ การใช้สีขาวในการตกแต่งบ้านจะทำให้บ้านกว้างขึ้น เหมาะกับทิศตะวันตกและตะวันตกเฉียงเหนือ เป็นยังไงกันบ้างครับกับสีของผนังและการออกแบบให้ถูกหลักฮวงจุ้ย แต่ละสีก็จะมีข้อดีแตกต่างกันไปเนาะ สำหรับใครที่ชื่นชอบก็ลองไปเลือกใช้ให้ถูกกับงานบ้านตกแต่ง แล้วก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบเนื้อหาดีๆ แล้วก็อยากสั่งซื้อวัสดุก่อสร้างอย่างเงี้ยครับ ก็สามารถทักเข้ามาหาเราได้ เรายินดีพร้อมให้บริการให้คำปรึกษาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ